สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้านะคะ พามาเบิงอัปเดตหมากอินทผลัม โอ้ยเหิมแล้วเหิมแล้ว เห็นบ่จ้ะเหิมแล้ว หน่วยบักใหญ่หนึ่งเบิงดกดก ดกบ่จ้ะ ดกดกต้นเตี้ยๆหนึ่ง พวงว่าแม่นศิลาขี้ดินอยู่ เบิ่งหั่น อันนี้มันก็หนาฮ้อนแล้วเนาะ ถ่ายให้เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ ถ่ายให้เบิ่ง เป็นพวงเป็นพวงอยู่ ต้นน้อยๆหนึ่งแต่ เริ่มเหลืองแล้ว ลูกดกดก
Take care because it's too much dangerous.
เบิ่งหั่นโอ้ตาสะอ่อน เห็นต้นเตี้ยๆติดขี้ดินอยู่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือบ้านเฮาแด
लगी हुई है अपने घर।
ยามมื้อแลงย่างมาเล่นก็เลยมาถ่ายอินทผลัมให้เบิ่งค่ะ เบิ่งต้นนี้ก็ดกดกดก เบิ่งหั่น อันนี้ยังดิบต้นนี้ดิบอยู่ ดกบ่ ต้นเตี้ยๆหนึ่ง นี่ก็หกโมงแลงเนาะค่ะเนาะ หกโมงแลงย่างมาเล่นก็เลย ย่างมาเล่นหน้าหอเนี่ยค่ะ พูนหอพักอยู่พุ่น ย่างมาเล่นหน้าหอโอ้ยต้นนี้บ่ใครดกแต่ว่าหน่วยใหญ่ๆ เบิ่งหั่น ปีนี้บ่ดกต้นนี้ โอ้ต้นนี้ เป็นปุ้มเป็นพวงอยู่ปาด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 สะอ่อน สะอ่อนคัก เบิ่งหั่น ตาสะอ่อนโอ้ย กางามันสิหับ หน่วยมันบ่ไหวแล้ว ตาสะอ่อนปาด ดกบ่ต้นเตี้ยๆหนึ่งนี่นี่ ถ่ายให้เบิ่ง ฮะ สะอ่อนโอ้ดกกระดอเบิ่งหั่น สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า สวัสดีค่ะ อันหน่วยเฮิมแล้วก็มี สิทันเขาบ่เนาะบัดมันสุกเลยเนาะสิมาเอาทันกับเจ้าบ่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเด้อสวัสดีจ้า